O:IC เปิดสตูดิโอต้อนรับและมาทำความรู้จักกับ 8 คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 11 พร้อมชวนแฟนคลับมากระชับมิตรร่วมแข่งเกมชิงรางวัลไปกับเหล่าเดอะสตาร์
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจ บรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวอีกดวง
และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน
จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ คือดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น ดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
เพื่อดาวดวงนั้นและฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ และจะทำให้โลกได้รับรู้ ฉันจะเป็นดาว
เย้ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวน้องๆช่วยบีบเข้ามานิดนึงครับ
มาชิดๆกันหน่อยโอ้โห นี่คือ The Star 11 นะฮะ 8 คนสุดท้ายนะฮะสดๆร้อนๆเลยนะฮะพวกเราเนี่ยเพิ่งได้ดูประกาศผลกันไปเมื่อวันเสาร์ตอนนี้มาเจอกันตัวเป็นๆเลยนะครับแล้วก็ตะกี้เพลงเพื่อดาวดวงนั้นแต่ละคนดูมุ่งมั่นมากนะครับโอ้โหคอเชิดเลย
ซ้อนไหล ครับ ใช่ ใช่ ดูแบบโอ้จริงจังมาก
มันมีพลัง
ใช่แล้วก็ผมดูเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมดูกับพี่เลโอใช่ไหมดูข้างๆดูไปดูมาเฮ้ยเหมือนการรวมพลังของพวกเหล่าเรนเจอร์ทั้งหลาย
ครับ ทำไมอ่ะ
<laughs> เหมือนเคยดูปะล่ะ น้าต่อย
ครับผม
ที่เป็นเหมือนจะแปลงร่าง
มันจะต้องมุ่งมั่นจะต้องเข้มแข็งนะครับผมเอาล่ะน้องๆตะกี้มีท่าตรงท่าเต้นด้วยเดี๋ยวเราให้พักเหนื่อยกันแป๊บหนึ่ง
ครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวจะมีการเล่นเกมด้วยเล่นเกมเนี่ยต้องใช้ความสามารถนะเราโอเคนะโอเคอยู่โอเคอยู่นะครับอ่ะดังนั้นตอนนี้พักไปดู1 MV ก่อนนะครับเพลงนี้นะจากเป็กซิล featuring กับนุนาหนึ่งธิดานะครับเงาในหัวใจนะฮะประกอบละครเรื่องเงาใจครับไปดูกันเลย กับ O:IC นะครับแล้วก็ตอนนี้น้องๆ The Star 11 พร้อมอยู่แล้วเชิญเล
นี
ยเย่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับอีกรอบหนึ่งอย่างเป็นทางการ
ครับผม
มากันเป็นแพ็คมากันเป็นฝูงเยอะแยะมากมาย
มา
อย่าเรียกว่าฝูงเลย
กัน วันนี้นะฮะหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักน้องว่าเฮ้ยชื่ออะไรกันบ้าง
มาเป็นกลุ่ม อาจจะพลาดดูเสาร์นี้กัน
ใช่ใช่อ่ะ
นะครับแนะนำตัวกันหน่อยทีละคน
เริ่มที่คนแรกครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ข้างผมเลย
เมย์นะคะ หนึ่งฤทัยอิสอาดค่ะ หมายเลข1ค่ะ
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง
มีท่าไหมมีท่าแต่ละคน หนึ่งสอง
เดี๋ยว หมายเลขหนึ่ง นะครับ หมายเลขสอง เอกต้องเล่นอย่างนี้นะ
คิด หนักละคิดหนัก
อันนั้นตัว
สวัสดีครับ ผมเอกธนโชติหมายเลข2ครับผม
นิ่งๆนิ่งๆนะครับเรารู้เลยนะครับว่าโหเขาโปรโมทกันทั้งวันโปรโมทแต่เช้าตอนนี้เอกหนวดเริ่มขึ้นแล้วด้วย
นิ่งนิ่งนิ่ง คือโกนไปเมื่อเช้าตอนนี้ขึ้นมาเขียวเลย
โกนตอนตีห้าโกนตอนตีห้านะครับอ่ะต่อเลย
เอาคนต่อไป
สวัสดีครับ จุ้งจิ้งปรัชญานางรักครับ หมายเลข3ครับ
เริ่มมีดีไซน์
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
หมายเลข 3
ขอหน่อยหมายเลขสามหมายเลขสาม
หมายเลข 3 จุ้งจิ้ม
จุ้งจิ้ง
จุ้งจิ้งครับ
อ๋อจุ้งจิ้งเหรอ
จุ้งจิ้มเลย
นึกว่าจุ้งจิ้งจุ้งจิ้ง
จุ้งจิ้ง นะครับอ่ะต่อทางนี้
สวัสดีครับปู้กิติพงศ์ปลื้มปรีดาพรนะครับผมหมายเลข4ครับผม
สี่ครับผม
สี่ครับผม
กูไม่เล่นหรอก
ใช่
ซ้ำครับซ้ำ
มันซ้ำนะ
ซ้ำครับซ้ำ
หมายเลข 4ไปแล้ว
ครับผม ปู้
มาที่ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ มาตังระดับดาวศิระวงศ์ค่ะ หมายเลข
นี่
5ค่ะ
น้องมาตังนี้น้องเล็กเลยน้องเล็กสุดนะครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
คนต่อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ ลินพิตาจินดาภูค่ะ หมายเลข
ทำไมน้องหญิงดูกังวลกับกล้องน้องหญิงอยากมองกล้องอะไรน้องหญิงมองไปเลยค่ะ
หญิงไม่รู้จะมองกล้องไหนใช่ไหมลูก
เขาจะหมายเลข6ค่ะ
หมายเลข
หมายเลขหกน้องหญิงน้องหญิงครับ
คนสุดท้ายเลยครับ
เดี๋ยวกันยังไม่ครบยังไม่ครบ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
สวัสดีค่ะ เกรซเกวลินหมายเลข7ค่ะ
นี่
ต้องมีท่า
น้องเกรซน้องเกรซนะครับผมครับผมขอ
คนสุดท้ายครับ
สวัสดีครับ เจภาสพงศ์หมายเลข8ครับ
ครับผม
หมายเลข8
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
เฮ้ยเจนี่มันไม่ธรรมดาตั้งแต่จับไมค์แล้ว
ใช่มันมานิ่งๆแต่มันใส่เต็มจริง
คนบ้าอะไรจับไมค์แล้วนำตัวอย่างนี้
เหมือนชาวล็อกไงชาวล็อก
เราชาวร็อกหน่อยชาวร็อกหน่อยนะครับผมอ่ะโอเคนี่คือนะครับ8คนสุดท้ายนะฮะจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวตอนนี้เนี่ยทุกคนเราสามารถเรียกได้ว่าแล้วก็มีนามสกุลลงท้ายเป็นเดอะสตาร์หมดละเป็นเดอะสตาร์เป็นเอกเดอะสตาร์แล้วถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้างเพราะน่าจะเป็นตำแหน่งที่เราใฝ่ฝันนะ
หลายคน
ใครดี
ใครที่
ใครพอพูดจารู้เรื่องสุดในนี้ครับผมดูจากทรงแล้ว ดีอาร์
กล้องไหนคะ
โอ้โห
กล้องนี้
ค่ะก็ ทุกคนก็ดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจในนามสกุลนี้แล้วก็ ก็ใช้นี้ไปตลอดชีวิตเลย ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นนามสกุล
ตลอดชีวิตเลย
ทำไมคะทำไมคะ
ก็ตลอดชีวิตค่ะตามนั้นเลย
จะเปลี่ยนเป็นของใครหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยน
อ๋อ โอเค
น้องมาตังล่ะเป็นไงได้รับนามสกุลเดอะสตาร์แล้วนี่ได้ตั้งแต่ต้นชีวิตเลยเพราะอายุยังน้อยอยู่
ก็ดีใจค่ะที่เหมือนกับเราทำความฝันที่เราแบบตั้งใจตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่แบบอายุ9ขวบ10ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือดีใจแล้วก็ทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจก็โอเคแล้วค่ะ
โอ้น้องมาตังพูดพี่แบบอยากปาดน้ำตาเลยอ่ะแบบ
พี่อยากจะกลับมุดท้องแล้วไปเกิดใหม่จริงๆมุดท้องแม่ ใช่เพราะว่าเราเกิดมาเสร็จปุ๊บแก่แล้วไงกว่าจะได้ทำงาน มาถึงผู้ชายกันบ้างเมื่อกี้เราฟังความรู้สึกของผู้หญิงไปแล้ว
ฟังหญิงฟัง
มีใครไหม
รู้สึกไงบ้างนะครับถามว่าเจเจเดี๋ยวเจหน่อยให้พูดหน่อยเจครับผมเป็นไงรู้สึกไงบ้างครับผม
เจ๋งนะพี่รู้สึกว่ามันได้อยู่อ่ะ
ได้อยู่
แบบยังไงอ่ะ
เรารู้สึกว่าเดอะสตาร์นี่เหมาะสมกับเราไหม
ไม่รู้พี่
เอาไม่รู้เอาไม่รู้เลยครับ ต้องรู้สิ เป็นไง
ก็ต้องถามตัวเองว่าเราเหมาะสมกับเดอะสตาร์พอหรือยังดี
อันนี้ก็จะเป็นแนวล็อกไง พูด
พูดน้อยต่อยหนัก ห้ามหน่อยนะครับ
มีพี่พุทธไหมพี่พุทธ
หน้าปู
เดชอุดม
ไม่ใช่ไม่ใช่ หน้าคล้ายๆนะสไตล์พี่พุทธหน่อยนะครับพิธีกรเราเอง เป็นไงครับรู้สึก
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากๆแล้วก็ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ใช้นามสกุลเดอะสตาร์ครับผมแต่ก็ อย่างที่ผู้ใหญ่เขา ให้โอกาสเรามาครับผมเราก็จะทำให้มันเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
นี่ดังนั้นอยากถามคนที่เหลือที่ยังไม่ได้คุยนะตอนที่มีการประกาศตอนแรกเขาต้องมีคัดตัว 25 คนก่อนใช่ไหมครับแล้วพอมาเป็น 8 คนไอ้จังหวะที่เขาประกาศเนี่ยตอนนั้นเรารู้สึกไงแล้วคิดยังไงอยู่ในใจบ้างพอมันได้ปุ๊บเป็นไง <laughs> หมั่นไส้คนข้างๆได้แล้วไหมหรือว่ายังไง จุ้งจิ้งตอนที่เขาประกาศเป็นชื่อเราประกาศคนที่เท่าไหร่
คนที่6ครับ
คนที่6เป็นไงมันเริ่มเสียวไหมตอนท้าย
เสียวครับ เสียวมาก
เคยเสียวแบบนี้มาก่อนไหมในชีวิต
อันนี้เสียวสุดเลยนะครับ
เสียวสุดแล้วนะครับผม
เสียวสุด
ก็ตอนที่ประกาศก็ผ่านไป5คนก็เริ่มไม่หวังแล้วครับแบบ
เออ
มันผ่านไปเยอะแล้วไงครับแต่พอแบบมาตัวเองได้ก็ได้ยินแค่ชื่อเล่นครับชื่อจริงนามสกุลอะไรไม่ได้ยินสักอย่างครับแล้ว
วิ่งไงมันวิ่งใช่ไหม
คือฟังแต่เลขอย่างเดียวเลย
มันวิ่งครับ ครับเดินออกไปเหมือนวิชาตัวเบาครับ แล้วก็น่าจะเป็นลมบนเวที
เออ จริงเหรอตอนนั้นมันแบบ
ใช่ครับ
คือมันตื้นตันแล้วมันเบลอๆหลายๆอย่างปนๆกันใช่ไหม
ครับมันเอื้อครับเพิ่งมารู้ว่าตัวเองติด8คนอีก4วันผ่านไปเอาเราติด8คนเหรอ
อ๋อ จริงเหรอแบบ
มัน
มันไม่คิดไม่ฝัน
ไม่คิดนะครับว่าความรู้สึกช้า
ก็คือไม่คิดว่าตัวเองจะติดเข้ามาเป็น 8คนสุดท้าย
คือดีใจ แบบว่า3วันผ่านไปยังเฮ้ยนี่คือความฝันหรือเปล่าอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะต่อไปเอกครับเป็นไงฮะ
ครับผม
ตอนเขาเรียกเหรอครับพี่
ครับผมตอนเขาเรียก
เขาไม่เรียกตอนที่เรียกก็ไม่ได้ติด1 ใน 8แล้วครับ
เนี่ยคือตอนเขาเรียกมันจักกระเดี่ยมจักกระเดี่ยมไงไม่รู้ครับพี่
จักกะเคยได้ยินจักกระเดียมเหรอเคยได้ยินจักกระเดียมยังไม่เคยได้ยินมาก่อนมันคือยังไง
อันนี้เป็นศัพท์ของผมเองครับเพิ่งบัญญัติ
อ๋อเป็นสไตล์เป็นสไตล์ยังไงตอน
คือมันรู้สึกแบบขนลุกแล้วมันก็ ไปทั้งตัวไงครับพี่
มันบลุยมันบลุย
อย่างนั้นเลยพี่อย่างนั้นเลย
มันเรื่อ
เออ ก็ประมาณนั้นครับแล้วก็รู้สึกดีใจ รู้สึกโชคดีจังเลยได้โอกาสตรงนี้
ครับ
ประมาณนี้ฮะ
ก็คือนิ่งๆอย่างนี้เลยอ่ะกูได้แล้วเหรออย่างนี้เลยเหรอ
ประมาณนี้ เออ
อย่างนั้นเลยครับพี่
นิ่งๆเลย
เออ
แล้วเรามั่นใจตั้งแต่แรกเลยป่ะว่าเฮ้ย มันต้องน่าจะเป็นเราอะไร
ไม่ครับ
ก็คือเราทำก็เต็มที่
เต็มที่ของเรา
ก็เต็มที่ของเราก็กรรมการก็เป็นคนเลือกอะพี่
เออฉันจะไปถามน้องเขามากทำไมวะจะถามน้องเขามากทำไมวะ
พี่ผิดเหรอเนี่ย
แน่นอนทุกคนต้องดีใจฟังหญิงบ้างนะครับน้องเมย์เป็นไงตอนที่
ครับ
ของเมย์ประกาศคนรองสุดท้ายค่ะ
คนที่7แล้วใช่ไหม
คนที่7ค่ะคือเมย์อยากลงเวทีตั้งแต่คนที่5แล้วค่ะ
ทำไม
คือคิดว่าแบบไม่ได้แล้วอ่ะ
แล้วพอมันเป็นชื่อเรามันแบบ
ขามันไปเองอะค่ะแต่ว่าใจมันยังอยู่
ยังไง
ตรงนั้นคือแบบเมย์ก็เรียกเมย์ก็เดินใช่ไหมคะก็เดินไปแต่ก็หยุดนิดนึงแบบมองพี่
หันหลังกลับ
หันหลังมาหาพี่แล้วแบบอยากให้พี่เข้าด้วย
ก็คือไปเลยคือก้าวมาเสร็จปุ๊บแต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นอ่ะได้หรือไม่ได้ไม่รู้ใช่ไหมหมายถึงวิ่งวิ่งอยู่
เขาเรียกค่ะก็เลยไป
น้องเกรซน้องเกรซเป็นไงตอนที่รู้ว่าเราติด8คน
ก็งงๆค่ะ
คนที่เท่าไหร่
คนที่2ค่ะตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้วค่ะก็ทำใจไว้ครึ่งๆค่ะว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขึ้นมาก็ทำหน้าช็อกแล้วพอประมาณผ่านไป10 วิก็หันมาหาพี่หญิงแล้วก็ร้องไห้เลยค่ะ
นะมันก็ประทับใจแล้วแบบหลายๆอย่างนะที่เราแบบเก็บตัวมาโดยตลอดนะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับมาวันนี้เนี่ยมากัน8คนนะฮะจะให้มาพูดคุยแบบทีละคนยาวๆเนี่ยคงจะไม่ไหวดังนั้นเรามีโจทย์นี่เป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันนะครับเราจะมีเวลาให้น้องๆเนี่ยคนละ30วินาทีนะฮะเป็นการแนะนำตัวตนของตัวเองให้คนรู้จักนะฮะน้องจะร้องจะเต้นจะพูดจะเล่นมุกจะอะไรก็ได้จะแบบอย่างนี้ก็ได้แต่มีเวลาแค่30วินาทีเท่านั้นทำให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้น
คือเอาความเป็นตัวตนของน้องเนี่ยออกมา
ตะกี้เราเรียงแนะนำตัวไปตั้งแต่คนที่1เราเริ่มคนที่8ก่อนเลยแล้วกัน เจครับ30วินาทีในการแนะนำตัวเองอยากจะให้คุณผู้ชมรู้จักเราแบบไหนพร้อมไหมครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ชื่อเจครับภาสพงศ์คุณกำจรหมายเลข8ครับ เป็นคนซื่อๆตรงๆง่ายๆครับ แล้วก็น่าจะดูโรคจิตครับ แต่ว่าจิตใจงดงามมากครับ เป็นคนที่อายุน้อยครับ แต่หน้าดูแก่ครับ ไม่เป็นไรครับ หน้าผมแก่ประสบการณ์ครับ แต่ว่าไม่ได้แก่อายุครับผม แล้วก็ ชอบร้องเพลงร็อกครับ <coughs> เดี๋ยวร้องให้ฟังเพลงหนึ่ง <coughs> ชีวิตแค่โดนทำร้าย แต่ที่สุดมันก็ไม่โดนทำลาย
โอ้ คำรามมาเลยอ่ะ สุดยอดได้ใจได้ใจได้ใจ
ฟ้าผ่าอ้าว
พร้อมไหมน้องเกรซขา30 วิอ่ะโอเค
อันนี้ต้องมีสเปซให้น้องเขา
มา30 วินาทีจับเวลา
สวัสดีค่ะเกรซเกวลิน หมายเลข7ค่ะ ฮักกันจะได้ไหมอยากจะกอดอยากจะกอดหนาวเย็นจะเป็นไหม ฮักกันเธอจะรู้ฉันไม่ได้แย่ ไม่ใช่แค่หยอก บอกว่าฮักฮักตัวหมดหัวใจ
10 วิสุดท้ายยังไม่เวลาอยากให้
ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้เกรซด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
3 2 1โอเค
แล้วนะครับคนที่2ผ่านไป
แนวเต้นแนวเต้นนะครับต่อไปน้องหญิงพร้อมไหมครับจะอยู่กับพี่หรือว่าจะไปข้างหน้าครับอยู่กับพี่นะครับผม30 วินาทีจับเวลาครับ
หญิงนะคะลินพิตาค่ะเบอร์6นะคะแต่อยู่ตรงนี้นานกว่านี้จะได้ไหม ต่อเวลานาทีสุดท้ายของสองเราโปรดอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันอีกสักวัน เก็บคำลาที่เธอจะใช้เอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ไม่พร้อมจะปล่อยเธอไป
มีเร่ง
ไม่พูดอะไรมากมาถึงหญิงค่ะร้องเพลงเลยอันนี้ก็เรียกว่า safe ตัวเอง
โชว์เสียงอย่างเดียว
มาตังพร้อมไหมครับ
น้องเล็กน้องเล็ก
โอเคจับเวลาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมาตังระดับดาวศรีระวงศ์หมายเลข5ค่ะก็เป็นคนผิวคล้ำแต่ก็ดำดึงดูนะคะก็ความสามารถพิเศษก็คือร้องเพลงลูกทุ่งได้ค่ะเมื่อสุริยนต์ ยามเมื่อสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาที่ช่างป่านจนนี้ยังคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนะ
ฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ากำพืชตัวเองนี่มาเลยอยากกลับไปขี่ควายที่บ้านเอง
โอ้โห นะครับใช้เวลาได้ดีใช้เวลาได้ดีต่อครับปู้ครับพร้อมไหมจะยืนไหมหรือว่ายังไง
นั่งก็ได้ครับ
นั่งครับผมโอเค
ครับ
30 วิจับเวลาครับ
สวัสดีครับปู้กิตพงศ์ปื้มปรีดาพรนะครับผมหมายเลข4นะครับผม
ฉันก็เกลียดเธอไม่ลงถึงจะอยากเกลียดเธอแทบตายได้แต่เก็บมันข้างใน แล้วก็เจ็บใจตัวฉันเองที่มันโกรธเธอไม่ได้ถึงจะอย่างไรก็รักเธอได้แต่ถามกับตัวเองอยู่เสมอ ใจฉันเลิกรักเธอได้อย่างไร
เรามาทุกคนเลยวะมันเร่งๆตอนท้ายตลอด นะครับอ่ะจุ้งจิ้ง
ครับต่อไปจุ๊บจิ้ม
พร้อมครับ
จะยืนหรือจะอยู่ที่ครับ
นั่งครับ
นั่งครับผม30วิจับเวลา
สวัสดีครับ จุ้งจิ้งปรัชญานางรักหมายเลข3ครับ จะมาร้องเพลงเกาหลีครับผม
ครับเอาไปแล้วครับ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเรา หากเธอหัวใจยังว่างจะคอยขัดถูห้องใจมีให้ดำดางหนักเบาฉันเอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา จะได้ก็เป็นกำลังใจให้จริงละออนคนเหนือตัวนะครับ
อันนี้เป็นคนเหนือ
ครับ
คนที่ไหนครับเนี่ย
ลองคุยกับคนเหนือมนุษย์หน่อยคนเหนือมนุษย์
อันนี้เป็นมนุษย์แล้วไม่ได้เหนือมนุษย์
นะครับอ่ะเกาหลีนะครับอ่ะต่อเลยเอกพร้อมนะ
ครับ
30วิจับเวลาครับ
ผมชื่อเอกครับ จะมาร้องเพลงให้ฟังครับ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยเพ้อ รักเธอข้างเดียวเอ้ยเดี๋ยวเหลือเวลาผมแอปแบลไปละ
เอก อยากรู้เลยเอกเส้นยึดเหรอเวลามันเก่ง
มันเก่งคนไม่เคยพี่
มันเก่งเส้นมันตึง
มันเก่งๆนะเอกพูดไม่ค่อยเก่งค้างอย่างนี้เลยนะครับชอบ
เหมือนล็อกกล้องไงมุมกล้อง
ใช้ได้อ่ะน้องเมย์คนสุดท้ายพร้อมนะครับ30วิจับเวลาครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเมย์นะคะหนึ่งในไทยอิสอาดค่ะร้องเพลงแล้วกันค่ะ มา
ครับ
อยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นคงจำละกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปโซไปสานหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเติมใจให้เธอ
เดี๋ยวก่อน
ฟิว
ขี้โกงอ่ะ
มันมีเหมือนกองทัพเสริมมาช่วย
ซ้อมมาช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยนะครับอ่ะโอเคถือว่าเป็น 30 วินาทีนะครับที่เราก็ได้เห็นมุมน่ารักน่ารักนะครับของน้องๆนะครับแต่ว่าเราจึงไม่เห็นเท่านี้ยังมีมากกว่านี้อีก
ใช่
ช่วงหน้าน้องๆเดอะสตาร์11นะครับจะต้องมาเล่นเกมกับเราโดยเป็นเกมที่ต้องใช้ไหวพริบด้วยดังนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดครับผม
ถูกต้องครับส่วนตอนนี้ครับรอเบรกก่อนช่วงหน้ากลับมาเจอกับ O:IC ครับ
เย้ ตอนนี้น้องๆเดอะสตาร์เนี่ยพร้อมเล่นเกมทางโน้นแล้วมา ยังอยู่กันครบทีมนะครับดังนั้นแล้วเกมนี้เนี่ยเราจะต้องแบ่งเดอะสตาร์11นะฮะทั้ง 8 คนออกเป็น 2 ฝ่าย
ใช่
อ่ะแบ่งเลยใครนี่มาแล้ว
แบ่งแล้วนะฮะตอนนี้เป็น2ทีมแล้ว
เดี๋ยวกันมีชื่อทีมไหมอ่ะคุณ
มีเอาชื่อผมจะเป็นพี่เลี้ยงทีมนี้
มีครับ
โอเคเริ่มกันที่ของผมก่อน
ทีมชื่ออะไร
ทีมของผมนี่ดีกีชื่อทีมว่า
สกป เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเด็กมัน สักกำบอ
สักกำบอหมายถึงสักทีไหม
สองทีก็ยังไหวครับผม
สองทีเองเหรอเฮ้ยทำไมเร็วจังเลย
แก่แล้วแก่แล้วนะครับ
ทีมคุณล่ะทีมคุณ
ได้ชื่อทีมยังครับ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมนอนรอก็ได้
ทีมอะไร
สุดติ่งกระดิ่งแมว
สุดติ่งกระดิ่งแมวแอะแห่ นะครับ
เอาล่ะวันนี้เกมของเราเป็นอะไรครับเลโอครับ
เกมนะครับคือว่าน้องๆเนี่ยครับรู้จักคำพังเพยหรือว่าสุภาษิต Thai เยอะไหม เราจะต้องมาเล่นใบ้คำกันนะครับโดยคนที่รู้เนี่ยนะครับจะเป็นคนที่อยู่ต้นแถวเท่านั้นนะเราจะต้องใบ้ด้วยท่าทางนะครับห้ามเป็นคำพูดเด็ดขาดนะฮะและคนสุดท้ายเนี่ยจะต้องตอบให้ถูกนะครับว่าสุภาษิตนั้นคือสุภาษิตที่ว่าอะไร ใครจะอยู่ต้นใครจะอยู่ปลายนี่ก็ต้องสลับกันเองแล้วแต่นะ โดยที่น้องๆทางบ้านนะครับมีสิทธิ์นะครับที่จะโทรมาเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับถ้าทีมที่น้องเชียร์ชนะก็จะได้ของรางวัลไป
ใช่ครับผมแล้วก็ของรางวัลของเรานะฮะพิเศษสุดๆนะครับมันก็จะเป็นนะฮะการเซลฟี่นะฮะของเราเดอะสตาร์นะครับที่ 8 คนนะฮะ4ช็อตด้วยกันนะครับพร้อมลายเซ็นนะฮะเซ็นในแผ่นอะคริลิกแล้วก็จะส่งให้กับน้องผู้ชนะครับ
ใช่แล้วนะครับมารับสายดีกว่านะครับหนึ่งสายอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อ กะเพราหมูค่ะ
ฮะ
กะเพราหมู
กะเพราหมู
กะเพราหมู โอ้โหแม่ตั้งใจ แม่ตั้งใจบรรจงเนาะ
นะ กะเพราหมูจ๋าอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพนะครับอายุเท่าไหร่แล้ว
21ค่ะ
21นะครับผมอ่ะโอเคจะต้องเลือกเชียร์นะครับทีมจากเดอะสตาร์11นะครับเชียร์ฝั่งไหนดีระหว่างทีมซักกำบอ
กับ
นะกับทีมสุดติ่งกระดิ่งแมวแอะแห่นะครับเชียร์ทีมไหนดี
สักกำบอค่ะ
เห็นไหม
น้องกะเพราหมู ทำไมถึงเลือกทีมสักกำบอ
และดูมีพลังอ่ะ
เดี๋ยว การมีพลังก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะ
มาโอเคเราจะเล่นกันทีละทีมนะครับผมโอเคฝั่งไหนก่อนอ่ะฝั่งสักกำบอก่อนเลยแล้วกัน คนแรกเท่านั้นนะครับที่จะรู้อ่ะน้องเมย์หันมาส่วนคนอื่นๆนะครับ หันหลังไปก่อนหันหลังไปก่อนหันหลังไปก่อน มาหันมาได้ทีละคนนะ กล้องเห็นไหมอย่างนี้กล้องเห็นไหม หรือว่าจะให้มาด้านนี้ ด้านหน้าดีกว่าด้านหน้าอย่างนี้ดีกว่าอ่ะโอเค
ใช่
อย่างนี้ดีกว่า
อย่างนี้ดีกว่า
กล้องจะได้เห็น
เป็น
อ่ะมา
ตรงนี้ดีกว่า
โอเค แต่ว่าอย่างนี้นะโอเค
หันหลัง
อย่างนี้ โอเค
เดี๋ยว
อย่างนี้อย่างนี้
เก็บบ้างเก็บบ้าง
ยากที่สุดตอนจัดแถว
วันนี้จะได้เล่นไหมเนี่ยเกมเนี่ย
ด้านนี้หันไปมองด้านนี้โอเคน้องเมย์
โอเคนะ
คำแรกบอกเลยครับ
ทีมผม
ห้ามพูดนะครับเจหันมา
เป็นท่าทางนะ อย่าช้าครับอย่าช้าครับเรามีเวลาครับ อะไร
โอเคหันไปครับ
โอเค
มา
มันเพี้ยนแล้ว
ยังไงต่อหมดแล้วหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ ไม่ได้แล้ว มีไป
โอเคต่อ
ปึ๊บ
เป็นสุภาษิตไทยนะครับ
มิน
รู้แค่นี้ไม่มีแล้วหมดโอกาสแล้ว
ไม่ได้อันนี้ต้องใช้ skill ของเราแล้ว
โอเคหมดแล้วครับต้องทายครับว่าสุภาษิตนี้คืออะไรมีอยู่แค่นี้เกี่ยวกับสัตว์นะใบ้ให้เกี่ยวกับสัตว์ โอเค เดามาสักอันเถอะพี่ว่ายังไงก็เดาไม่ถูก สุภาษิตง่ายๆคุ้นเคย
มอง มองมีเหมือนมีมอง ลิง
สุภาษิตไทยอะไร สุภาษิตไทยอ่ะ
เอาให้เป็นสุภาษิต
อ๋อไม่อ๋อลิง
ลิงอะไร
ลิง
ลิงจักจักไม่เอาลิงลิงอะไร
ลิงไร
มีสุภาษิตไทยเกี่ยวกับลิงด้วยเหรอ
เฮ้ย
10 วิ
นะเขาดาวนะ10
เห็นช้าขี้ขี้ตาช้า
เดี๋ยววันแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
เรายังไม่ทันได้เฉลยเลย เรายังไม่ทันได้เฉลย
จริงเหรอเฮ้ยเก่งเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เอางี้
อ่ะ1 คะแนน1 คะแนน
ถูกไหม
ถูกต้องอ่ะมาสักคำบอกพักก่อนอ่ะมาทีมนี้ โอเค ใครจะคน
งง
มา โอเคหันไปทางนู้นก่อนมาครับมา พร้อมครับหันมา
ไม่ยากไม่ยาก มี
ใครได้2ใน3ก่อนจะชนะนะครับ โอเคพอแล้วหมดเวลาไป
ต่อไปหันมา
เอกไม่น่าจะได้ดูจากทรงแล้ว
โอ้โหเครียดเลยเนี่ย ทำอะไรวะนี่มึงเนี่ย
โอเคหมดแล้วไป
ดูดีๆนะ
ข้างหลังห้ามครับ โอเคหมดเวลาใบหมดเวลาใบน้องมาตังครับ10 วิต้องตอบให้ได้ครับ เฮ้ย
ไม่ได้
อะไรมา
น้ำขึ้นให้รีบตัก
น้ำขึ้นให้รีบตักถูกต้องโอ้
หนึ่งเท่าเชิญครับ
เนี่ยเดอะสตาร์ปีนี้ดูไม่โปร่งใสเอาซะเลยนะครับ
มาที่ทีมซักกระบอกนะครับ
เอาละตอนนี้1 เท่า อะไรนะโอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับ เนื่องจากนะครับน้องๆเล่นกันนานเกินเวลาหมดครับผม1 เท่ากันตัดสินด้วยเป่ายิงฉุบ ตัวแทน เฮ้ยเรา
เฮ้ยเป่ายิงฉุบ
พร้อมนะยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เดี๋ยวนี่ยังไม่ประกาศเดอะสตาร์เลยนะมันดีใจยิ่งกว่าเดอะสตาร์
สรุปแล้วนะครับทีมซักกำบอชนะไปนะครับน้องกะเพราหมูได้รับของรางวัล
เดี๋ยวเราจะจัดส่งไปให้นะครับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับน้องๆนะฮะทั้ง8คนจากเดอะสตาร์นะครับ
ใช่แล้วนะครับฝากหน่อยรายการนะครับติดตามได้ยังไงบ้าง The Star Daily หรือว่าจะมีการแข่งกันเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
ค่ะก็คอนเสิร์ตของเรานะคะวันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ค่ะเป็นคอนเสิร์ตแรกของทั้งหมด 8 คนค่ะที่จะเปิดตัวที่ GMM Live House นะคะ Central World ชั้น 8 นั่นเองค่ะเวลา 20:20 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมนะคะต้องการที่จะรับบัตรไปชมการแสดงสดของพวกเรานะคะก็พิมพ์ T และส่ง SMS มาที่ 4242899 ค่ะ
โอเค
นะครับ
มีอะไรไหมฮะ
แล้วก็สำหรับคนที่จะโหวตพวกเรานะครับผมมีด้วยกัน2ช่องทางนะครับผมกดดอกจันตามด้วยหมายเลขพวกเรานะครับทั้ง8คนนะครับผมแล้วก็ส่งไปที่ 4242899 นะครับ
ครับผมแล้วก็ช่องทางที่2ครับพิมพ์ดอกจันแล้วก็ตามด้วย 4930 ครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลขที่ท่านชื่นชอบแล้วก็กดโทรออกครับ
ค่ะแล้วก็ฝากติดตามนะคะกิจกรรมการฝึกซ้อมของพวกเรานะคะได้ในรายการ The Star Daily ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6:30 ถึง 1 ทุ่มค่ะทางช่องวันค่ะ
ครับ
IG ค่ะ
IG ค่ะเราขอฝากด้วย
IG นะคะ
ครับ
โอเค The Star 11 ไป follow กันได้ใน IG นะครับ วันนี้สนุกสนานมากมายนะครับ เสียดายที่เวลามีจำกัดนะครับ แต่ว่าขอบคุณมาก ๆ แล้วขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดี ขอบคุณน้องๆเดอะสตาร์ ขอบคุณครับ
โอเคตอนนี้ครับผมช่วงหน้านะยังอยู่กับ O:IC ช่วงนี้เราไปเบรกก่อน
ครับผมเย้